ต้อนรับเข้าสู่รายการฝ่าวิกฤตกับกฤติกา รายการที่จะช่วยให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคสู่ความสำเร็จ คุณผู้ชมคะ เมื่อเราไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองคำว่าสู้เท่านั้นแหละค่ะที่จะสร้างความสำเร็จ แขกรับเชิญของเราเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความยากจนตั้งแต่เล็กจนโต มาบัดนี้เธอคือเศรษฐีนีที่มีเงินมากมายจากการขายของผ่าน Facebook เธอทำได้อย่างไร และจะต้องฟันฝ่าวิกฤตอะไรบ้าง เราไปพบกับเธอด้วยกันค่ะ คุณปูนิ่มศิรินทราเสงศิลป์ขอบคุณที่มาร่วมฝ่าวิกฤตกับดิฉันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์สวัสดีอาจารย์ค่ะ
ดิฉันนี่ชื่นชมคุณมากเลยนะ คุณเนี่ยเป็นเด็กยากจนแล้วก็สู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ตอนเด็กๆลำบากแค่ไหน
ตอนเด็กๆตอนนั้นที่เป็นอยู่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นนั่นคือการลำบากเพราะเรา
เกิดมากับมัน
ก็คือโตมาก็แบบนี้ค่ะตอนเย็นก็จะต้องนอนอยู่ตรงที่พักเท้ารถเพื่อพ่อกับแม่เขาจะไปขายของที่ลำปางเอาปลาไปส่งที่ลำปางเราก็ต้องนอนที่เพราะเดี๋ยวเราไม่มีคนนอนด้วยที่บ้านก็เลยไม่คิดว่าที่เป็นอยู่นั่นลำบาก
อ๋อ ก็คือโตมาที่ตลาด
ใช่ค่ะ
นอนก็นอนตรงตลาด
ใช่ค่ะ
เช้าขึ้นมาก็ขายปลา
ใช่ค่ะก็คือ
เป็นปลามาจากไหนอะ
ปลาแดดเดียวอะค่ะ
แต่ทราบมาว่าคุณขายเนี่ยขายต้องขายสองรอบอะ
ค่ะใช่ค่ะ
รอบแรกเช้าตรู่กี่โมงคะ
ค่ะ เช้านี่ก็จะเริ่มตั้งร้านตอนประมาณตีสี่
ตีสี่
ตีสี่เนี่ยคือร้านต้องเสร็จเรียบร้อยต้องตื่นแต่ตีสองอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นตั้ง4 โมงเย็นตลาดนัดก็คือ4 โมงเย็นเนี่ยต้องเรียบร้อยแล้วก็คือต้องตื่นบ่ายสองอยู่ดี
อ๋อ ตอนเช้าขายตลาดสดตอนบ่ายขายตลาดนัดเด็กหญิงปูนิ่มจะต้องช่วยพ่อแม่ขายตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เขาทำก็ต้องทำอะค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้หรอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วทุกวันของชีวิตเนี่ยมันเป็นความลำบากอะ
สนุกนะคะอยู่ในตลาดได้ไปช่วยพ่อแม่แล้วก็ได้ไปที่หลายๆที่เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยคือลำบากจะมารู้สึกน้อยใจก็ตอนที่เสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ไปดูการ์ตูนเหมือนเด็กคนอื่น
นี่คุณปูนิ่มต้องขายปลาจนถึงอายุเท่าไหร่อะ
ประมาณ18ค่ะ18 19ค่ะ
18 ทุกวันชีวิตเป็นอย่างนั้นจนถึง
ค่ะ
18 19จากนั้นคุณพลิกชีวิตมาทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะ พออายุ18 19ปุ๊บเนี่ยเริ่มคิดว่าเราน่าจะหารายได้เป็นของตัวเองละ สิ่งแรกที่คิดคือโรงงาน
สาวโรงงานแบบเพื่อนๆเขาละสิแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นลมเลยค่ะ
เป็นลมเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบเป็นสาวฉันทนา
คือก็ไม่เชิงไม่ชอบอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาสับกะไงคะแล้วเราก็แบบเปลี่ยนเวลานอนไม่ทันเราไม่ชินแล้วก็งานที่ทำคือมันเหนื่อยมากตอนนั้นก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอย่างอื่นก็เลยขายเครื่องสำอาง
อ๋อ ขายเครื่องสำอาง
ค่ะไปขายตามบ้าน
มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรอะขายเครื่องสำอางจากปลามาโรงงานมาขายเครื่องสำอางอะ
ก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจนะคะเพียงแต่ว่าเราอยากใช้สินค้าตัวนี้แต่ว่าเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขายเขาจะมี
อ๋อ
tester ให้เราด้วย ก็เลยคิดว่าเราขายดีกว่า
ได้สองเด้งก็คือเป็นคนที่ชอบความสวยความงามตั้งแต่เด็กๆแล้วขายดีไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คือสิ่งที่ปูนิ่มขายเนี่ยคือนิ่มหิ้วตะกร้าแล้วเดินเข้าบ้านแต่ละบ้านซึ่งบางคนก็ต้อนรับบ้างไม่ต้อนรับบ้าง
ไม่ต้อนรับนี่เขาทำยังไงกับคุณน่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ว่างไม่ซื้อแล้วไม่อะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธเยอะค่ะเราก็รู้สึกเสีย self บ้างรู้สึกแบบอายบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เราจะทำยังไงไปแล้วให้เขาไม่ไล่เราก็บอกว่าเราจะไปทำหน้าให้ฟรีเขาก็จะชวนเพื่อนมาเต็มเลยค่ะ
เสียเซลฟ์ แล้วอย่างนั้นถึงได้ผล
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าจะเข้าหมู่บ้านเนี้ยปูนิ่มก็จะไปหาคนที่เราคิดว่าหมู่บ้านเนี้ยคนนี้น่าจะมีศักยภาพนิดนึงที่แบบจะตามคนได้เราก็บอกว่าเราจะไปทำหน้าให้ฟรีนะในขณะที่ทำหน้าไปเราก็จะบอกว่าผิวหน้าเป็นยังไงจริงๆคุณพี่เป็นคนผิวหน้าดีนะคะติดปัญหาเรื่องสิวมีฝ้าผิวมันนิดนึงเนี่ยถ้าเป็นตัวนี้
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ของคุณ
ค่ะศึกษาเอง
ศึกษาเองแล้วนวดหน้าทำหน้าเองฟรีด้วย
มีคนสอนค่ะ
มีคนสอนมาแล้วอยู่ตัวมะ
มีคนสอน ก็ได้นะคะเดือนหนึ่งเหลือประมาณ 20,000 กว่าบาท
อ๋อตอนนั้นขายปลานี่ได้รายได้เท่าไหร่
ขายปลาตอนนั้นเหมือนธุรกิจครอบครัวค่ะ
ก็ช่วยพ่อช่วยแม่ขาย
ใช่ค่ะแต่มีเงินใช้ตลอด
จาก ขายปลามาทำเป็นโรงงานแล้วก็มาขายเครื่องสำอางเคาะประตูตูกตะเพิดอันนั้นนี่มีเทคนิคการขายเทคนิคการบริหารจัดการแตกต่างกันไหม
ขายปลาไม่ยากเลยค่ะคือมันเป็นอาหารคนเขาซื้อไม่ยากแต่ว่าก็จะมีแม่ค้าที่ขายเหมือนกับเราอะอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในการลองเรียกลูกค้า
น้องเรียกแบบตะโกนเรียกเหรอ
ใช่ค่ะก็บอกว่าพี่คะปลาใหม่ๆเลยค่ะหนูทำเองค่ะซื้อปลาหนูอะไรเงี้ยแบบเป็นทุนการศึกษาหนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเด็กมาขายเด็กตัวเล็กๆมาขายเขารู้สึกว่า
โอ้โห
อยากซื้อกับเรา
ไอตอนนั้นอายุ 8-9 ขวบมัน work นะแต่มีช่วงหนึ่งที่คุณก็พลิกชีวิตอีกคุณขายเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่านเน็ตน่ะณตอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณคุณขายเครื่องสำอางไม่ออกเหรอ
ตอนนั้น ก็ไม่เชิงขายไม่ออกค่ะอาจารย์พอเราขายเยอะๆคนอื่นขายบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่สินค้าเขาราคาถูกไหมคะ
คุณก็เลยจะต้องหาลู่ทางทำมาหากินเพื่อที่จะได้เงินมา
เราก็มองว่าเราจะควรจะทำอะไรเป็นรายได้ เราต้องมีรายได้เราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ละ
อ้าวก็ขายเครื่องสำอางไม่ได้เหรอ
ได้น้อยแล้วค่ะเริ่มไม่คุ้มค่ะ
โอ้โห
เริ่มไม่คุ้มตอนนั้นเนี่ยข้างๆบ้านปูนิ่มเนี่ยเขาขายเสื้อผ้า pre-order ให้เอาลูกค้าออเดอร์โอนเงินแล้วส่งของให้เขาแต่รอของ15วัน
รอของ15วัน
ลูกค้าก็
ใจร้อนน่ะ
ใช่ไม่มีใครซื้อค่ะเพราะว่าต้องเอาเงินมากอง15วันแล้วกว่าของจะไปถึงเขาอีกใช้เวลา20วันก็ขายไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงให้ขายได้เลยตอนนั้นทุนแม้แต่บาทเดียวเราก็ไม่มีเพราะเงินติดตัวเนี่ยหลักร้อยเลยค่ะนิ่มก็เลยมองว่าเอ๊ะเราก็ชอบแต่งตัวสวยๆนะนิ่มก็เลยไปเอาเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ทั้งตู้ค่ะใส่แล้วถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขายตัวละ80บาท120
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
200
เอาของเก่ามาขาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายออก
เป็นเสื้อผ้ามือสอง
โอ้โห
ขายในเน็ต
แล้วขายอย่างนั้นนี่ชิ้นแรกชิ้นที่สองชิ้นที่สามรู้สึกยังไงอะ
ชิ้นแรกที่มีคนโอนเงินเข้าบัญชี250ปูนิ่มวิ่งรอบบ้านเลยค่ะดีใจขายได้แล้วแบบดีใจ250แบบขายได้แล้ว
จริงเหรอ เออ ดีใจสุดขีดเลย
มากค่ะหลังจากนั้นก็เริ่มไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อนๆซื้อเสื้อผ้าตลาดนัดบ้างละเอาที่สวยๆสภาพดี
อันนี้นี่ขายผ่าน
ๆออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ผ่าน
Facebook
Facebook ของคุณเองตอนนั้นชื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Facebook ชื่ออะไรหรอ
ชื่อร้านเสื้อผ้าปูนิ่มค่ะ
อ๋อร้านปูนิ่มเสื้อผ้ามือสองเป็นนางแบบเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันต่างจากการขายปลาการขายเครื่องสำอางมากน้อยแค่ไหน
ต่างมากค่ะเพราะว่าขายปลาเราต้องทำ
ค่ะ
ซึ่งเหนื่อยมากกว่าจะผ่านขั้นตอนการตากแดดการเก็บแล้วไหนจะต้องไปขายอดหลับอดนอนเยอะแยะมากใช่ค่ะแล้วก็มาเครื่องสำอางก็ต้องไปเดินเคาะตามบ้านเขาแต่ขายออนไลน์เราโพสต์ลูกค้ามาหาเราง่ายมากเลยรู้สึกแบบเราไม่ต้องเหนื่อยอยู่ในบ้านธรรมดาธรรมดา
อันนั้นลำบาก โอ้โห
ขายได้แล้วได้ตังค์
ยอดเยี่ยมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะจากความลำบากทำให้ผู้หญิงคนนี้สามารถที่จะคว้าเส้นชัยได้แต่เธอก็ยังจะต้องเจอสภาวะวิกฤตอีกเยอะค่ะจะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้าพลาดไม่ได้ เรามาคุยกับคุณปูนิ่มกันต่อค่ะคุณปูนิ่มจากแม่ค้าขายปลามาเป็นสาวฉันทนามาเป็นสาวขายเครื่องสำอางแล้วมาเป็นคนขายเสื้อผ้ามือสองผ่าน Facebook ประสบความสำเร็จนะ
ตอนนั้นไม่คิดว่านี่คือประสบความสำเร็จอะค่ะ
มีปัญหาอะไรเวลาที่ขายเสื้อผ้ามือสองผ่านเน็ต
ส่วนใหญ่ลูกค้าออนไลน์ถ้าเขาเปิดไม่ว่าจะเปิดตอนไหนที่เห็นเราอยู่ในเฟซเขาก็จะคิดว่าเราเนี่ยอยู่ตลอด ออนไลน์อยู่คุณก็ยังอยู่
ก็ในเมื่อเขาเปิดตอนตีสองอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณก็จะต้องตื่นตอนตีสองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีคำถามคุณก็จะต้องตอบตอน
อยู่ ตีสองค่ะต้องรีบตอบทันที
โอ้โห ค่ะ
ถ้าช้าเขาก็ไปละ
มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นสบายขึ้น
ไม่ ง่ายค่ะเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ต้องออกไปข้างนอกแต่เราต้องตอบตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงไหนของวัน
ตีสี่โทรมาพี่นอนหรือยังคะ
ก็นอนอยู่อะสิคะ
ยังไม่นอนค่ะ
นี่เราจะต้องทำใจให้ได้ว่าเรามีการบริการที่ดีเยี่ยมมาสิ
ใช่ นอกเหนือจากโทรตีสี่แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุยถูกคอถามเรื่องเสื้อผ้าไปคุยถูกคอเริ่มปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิต
สามีเป็นอย่างงู้นทำยังไง
เหรอ
แม่สามีเป็นอย่างนี้พี่ทำยังไงดี
แล้วคุณก็ตอบเหรอ
ก็ให้คำปรึกษาเขาไปบางคนซื้อเสื้อผ้า300คุยกันชั่วโมงกว่า
โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเขารู้สึกไว้ใจเราว่าเราเป็นเพื่อนเนี่ยครั้งต่อไปเขาซื้อของเราอีกแน่นอน
อ๋อ แล้วคุณขายเสื้อผ้านี่จากมือสองนี่มาเป็น เสื้อผ้าใหม่ๆเลยหรือเปล่าคะ
เคยลองเสื้อผ้าใหม่ๆค่ะแต่ยากมากแต่ส่วนใหญ่คนจะชอบมือสองเพราะราคาถูกและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเรามาเก็ตว่าของมือสองจะขายดีเช่นเสื้อผ้าเนี่ยจะขายดีเพราะว่าการที่จะซื้อเสื้อผ้ามือสองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาต้องเดินออกไปนั่งเลือกตามร้านอะไรแบบนี้เขารู้สึกว่าอายแต่เราขายในเน็ตไม่มีใครรู้ไงคะ
ค่ะ เออ
เขาก็แค่ทักแชทเรามาแล้วก็ส่งรูปมาว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้แล้วก็อยู่ๆก็ส่งไปมันก็เหมือนเสื้อผ้ามือหนึ่ง
ค่ะ เอาแล้วถ้าเกิดว่าเราส่งไปแล้วเนี่ยมันฟิตไปหรือหลวมไปนี่เราต้องทำยังไงอะ
บางทีเขาก็ขอคืน
ขอคืนแล้วเราให้มะ
ให้ค่ะ
รอต้องกัดฟันคืนเงินนะเด็ก
แต่ส่วนใหญ่เราจะเช็คละเอียดเลยค่ะว่าไซส์เป็นแบบนี้นะคะใส่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็กดเข้าไปดูโปรไฟล์เขาด้วยว่ารูปร่างเขาเป็นแบบไหน
ค่ะ อืม แต่การขายเสื้อผ้ามือสองไม่ได้ทำให้คุณปูนิ่มเป็นเศรษฐีนีแบบทุกวันนี้นะคุณรวยได้ยังไงอะ
ตอนนั้นขายเสื้อผ้ามือสองค่ะอาจารย์แล้วก็มีคนมาทักบอกว่าเสื้อผ้าร้านพี่สวยมากเลยนะแต่ว่าใส่ไม่ได้หนูอ้วน
อ้อ
แล้วก็มีคนมาพูดคำนี้เยอะมากเลยเพราะพวกนิ่มอะรูปร่างคือเราตัวเล็กไงคะ
ใส่อะไรก็สวยไปหมดเนอะ
ใช่คือมีคนมาบ่นในเรื่องอ้วนให้เราฟังแล้วเราก็เลยโพสต์รูปตอนที่เราอ้วนหนักถึง68ไป
ค่ะ แล้วคุณก็โพสต์รูปอันนั้นให้เขาเห็นว่าเมื่อก่อนนี้คุณปูนิ่มก็เคยอ้วน
ใช่ ใช่ค่ะปูนิ่มก็โพสต์รูปแต่สิ่งที่ปูนิ่มโพสต์ในตอนนั้นนิ่มแค่อยากเป็นกำลังใจ
ค่ะ
ว่าคนอ้วนก็ผอมได้นะหุ่นดีได้
แล้วเขาถามคุณหรือเปล่าแล้วปูนิ่มผอมยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะเขาถามพอเขาถามปุ๊บแวบ ในหัวมาเลยว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะต้องขาย ปูนิ่มก็เลยบอกว่าเราเคยกินสินค้าตัวนึงนะแล้วมันก็แบบเห็นผลดี
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอ
อะไรแบบเนี้ยคนก็เลยออเดอร์ปูนิ่มก็คิดในใจเอ๊ะจะทำยังไงดีถ้าเขาออเดอร์มาปูนิ่มก็แบ่งขายเลยค่ะ
คุณก็กินอะไรของคุณใช่ไหมแล้วคนที่เป็นแฟนใน
ค่ะ
Facebook ของคุณถามคุณว่าคุณกินอะไรคุณก็บอกเขา
ใช่ค่ะ เราเลยคิดว่าน่าจะขายได้ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเปิด pre-order เอากี่เม็ดก็บอกมาแล้วแต่
จริงเหรอขายเป็นเม็ดๆเลยแล้วส่งทางไปรษณีย์
ใช่ค่ะใครอยากได้ลองเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยซึ่งราคามันก็หลักร้อยคนสามารถจับต้องได้เราคิดในใจว่าถ้าสมมติว่าเราส่งไปทั้งกล่องอ่ะเขาก็จะไม่ซื้อที่เราอีกเดี๋ยวเขาไปเดินซื้อตามตลาดเพื่อนก็เลยไม่ส่งกล่องไปแบ่งใส่ซองไป
แบ่งใส่ซองไปแล้วก็ขายหมดแล้วก็จะต้องไปสั่งออเดอร์ใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
ค่ะ สั่ง ใช่ค่ะจากเริ่มที่เก็บเงินเขามาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยส่งของไปให้ก็จะเป็นมีของเลยที่ตัวเราเริ่มตุนของที่ตัวเราตุนก็คือเราจะให้หมดภายใน3วันหรือ7วันเพราะว่าเงินเราต้องใช้ตลอด
โอ้ ตอนนั้นนี่มีลูกค้ามากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าร้านเสื้อผ้าเยอะนะคะวันหนึ่งตอนนั้นขายได้ประมาณ10กว่ายอด20ยอด
คุณขายของเนี่ยควบคู่กันไปเลยเหรอ
คู่กันไปสักพักหนึ่งค่ะสักประมาณเดือนกว่าค่ะอาจารย์ตอนนั้น
แล้วจากนั้น
พอเหลือกำไร 40,000 ปุนิ่มแบบเห็นสวรรค์แล้วค่ะว่าไม่ต้องมายืนถ่ายรูปแล้วขายแบบนี้ก็ได้
ก็เลยไม่เอาละเสื้อผ้ามือสองทิ้งมันไปละ
ใช่ก็ขายแบบนี้แบบเดียวเลย
แล้วก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมๆหรือเปล่า
กลุ่มลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยค่ะพอเราขายใช่ไหมเราก็จะแท็กเพื่อขายเพื่อให้คนอื่นเห็นเราเยอะๆ
ค่ะ
แท็ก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 คนอื่น
แล้วคุณไม่ถูกด่า
โดนจนแบบนั่งน้ำตาไหลเลยค่ะ ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันอะ
เพื่อนจริงๆหรือเป็นเพื่อนใน Facebook
เป็นเพื่อนจริงๆเลยค่ะเนี่ยแท็กมาเต็มหมดแล้วเขาในเฟซเขาไม่มีพื้นที่ว่างเลยเขาก็บอกว่าเขาขอ
ค่ะ
unfriend ไปเลยนะจะได้ไม่ต้องแท็กเราก็โอเค
แล้วคุณก็ยอมเขา อ๋อแล้ววันหนึ่ง
ยอม
คุณก็มีแบรนด์ของตัวเองอะ
ค่ะ
ทำไมถึงคิดสร้างแบรนด์ก็ขายแบบเดิมดีๆอยู่แล้วอะ
ตอนนั้นปูนิ่มมองว่าเรามาถูกทางแล้วลูกค้าชอบเราเพราะเราเป็นคนดูแลลูกค้าดีแล้วเราใส่ใจเราจะคอยถามตลอด
แล้วคุณไม่รู้เหรอว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นการเสี่ยงอย่างหนึ่งอะคุณอาจจะเจ๊งก็ได้นะ
ตอนนั้นไม่คิดว่าเนี่ยคือจะเจ๊งเราดูจากการเติบโตของเราค่ะอาจารย์ว่ามันเติบโตตลอดเลยแล้วก็ยอดก็เพิ่มขึ้นเราก็เลยมองว่าเราควรจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วก็
ค่ะ ต้องลงทุนเยอะไหมการสร้างแบรนด์
เดินเข้าโรงงานครั้งแรกอะค่ะสั่งของซื้อของมาเนี่ยมีงบอยู่ประมาณ200,000สั่งตอนแรกก็คือเรทราคาสูงมาเลยก็ยอม
เพราะว่าคุณออเดอร์ค่อนข้างที่จะน้อยอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุ่มหมดตัวเลยเหรอ200,000
ก็แทบจะหมดเลยอะค่ะก็ยอม
แล้วไม่กลัวเขาหลอกคุณเหรอที่โรงงานอ่ะ
ตอนนั้นทางเลือกเราน้อยมากเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่
24 23 24
24เอาเงิน200,000ที่เป็นก้อนใหญ่มากๆเนี่ยเอามาทุ่มให้กับโรงงานนอนหลับเหรอคุณปูนิ่ม
ตอนนั้นแบบรู้สึกดีใจเลยค่ะว่าเป็นแบรนด์ของเราแล้วล่ะรอผลิตเสร็จเมื่อไหร่
อ๋อ ฉันจะขายให้หมดแล้วขายหมดหรือเปล่า
ใช่ หมดค่ะสั่งเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วขายด้วยวิธีใช้ Facebook
ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มไม่แท็กละเพราะเราคิดว่าการแท็กไปมากๆเริ่มไม่ดีใช่ค่ะปูนิ่มก็เลยทำแฟนเพจแล้วก็เริ่มยิงโฆษณาใน
ก็ถูกด่าสิ
Facebook
ต้องใช้ทุนเยอะไหมคะในการทำโฆษณาใน Facebook อะไรต่ออะไรเนี่ย
เริ่มต้นครั้งแรกโฆษณาวันละ300ค่ะ
วันละ300คุณติดต่อที่ Facebook เลยเหรอ
ไม่มีค่ะก็ศึกษาเองค่ะว่าถ้าจะยิงโฆษณากับเฟซต้องทำยังไงใช้บัตรเครดิตใช้อะไรยังไงเราก็ทำ
หรอต้องร่ำเรียนอะไรต้องไปเรียนหลักสูตรการขายสินค้าผ่าน Facebook หรือออนไลน์อะไรมากน้อยแค่ไหน
ไม่มีค่ะใช้หลักสูตรที่จบมาจากกลางตลาดอะค่ะ กลางตลาดเลยนะคะ
อ๋อ ออกกลางตลาด
ใช่ใช้หลักสูตรนี้
ที่ขายปลาเนี่ยเหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
ใช่ค่ะ
Facebook ออนไลน์อะ
คือเราอยู่ในตลาดอะค่ะถ้าเราเรียกเขาลองเรียกเขาเป็นกันเองกับเขาเขาอยากซื้อของเราใน Facebook
แต่คนเรียกคุณใน Facebook ยังไงอะ
ใช่ค่ะเราก็อาศัยว่าเราเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพื่อให้คนรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบเข้าถึงยากไม่ได้วุ่นวายคนก็เลยชอบทำให้เขาอยากเข้ามาดู
ค่ะ
Facebook เราเพราะส่วนใหญ่นิสัยคนใช้
ค่ะ
Facebook ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีไว้เพื่ออาจจะ
เหงา
เหงาโวยวายบ่นด่าเหน็บเพื่อน
ไม่มีใครเข้าไปใน Facebook ด้วยความปรารถนาที่จะซื้อสินค้านะ
ใช่ค่ะเขาแค่อยากไประบายบ้างอาจจะไปส่องคนอื่น
แล้วคุณเอาคนเหล่านี้เนี่ยกลับกลายมาเป็นคนซื้อยังไงอะ
เรา ปูนิ่มทำให้เขาอยากรู้เรื่องของปูนิ่มเยอะที่สุดทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ดูแบบต้องมาติดตามเขาสร้าง
แต่คุณปูนิ่มไม่ใช่เซเลบคุณปูนิ่มไม่ใช่ดาราแบรนด์อื่นๆเขาใช้ดารา
ค่ะ
คุณปูนิ่ม
ประกาศเลยค่ะว่าไม่ใช้ดาราก็เลยบอกว่าสินค้าดีไม่จำเป็นต้องใช้ดาราพริตตี้พรีเซนเตอร์เนี่ยเราด้อยกว่าแบรนด์อื่นเพราะเราไม่มีเงินจ้างเราก็เลยบอกว่าเนี่ยคือจุดดีที่สุดใช้จากผู้ใช้จริงรีวิวจากคนจริง
แล้วณตอนนั้นเนี่ยแฟนเพจคิดยังไงกับคุณ
เขาบอกว่าเราจริงใจมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเห็นคนสวยๆมารีวิวแต่เนี่ยคือคนจริงๆเป็นเราเป็นคนที่ใช้สินค้าเราเหมือนเราจริงใจเราเป็นธรรมชาติแล้วเราก็ไม่เฟกไม่โกหกเขา
ค่ะ
เขารู้สึกไว้ใจเรายอดขายก็เลยทำให้โต
ยอดขายทำให้โตด้วยการไม่มีพรีเซนเตอร์เลยคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะชีวิตของนักสู้หญิงแกร่งคนหนึ่งแต่การสู้เหมือนกับจะได้ดีเธอก็ยังจะต้องเจอวิกฤตที่หนักหนามากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตจะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้ามีคำตอบค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรามาคุยกับนักสู้คนนี้กันต่อค่ะคุณปูนิ่มคุณทำธุรกิจออนไลน์3 ปีคุณกลายเป็นเศรษฐีนีคุณต้องฟันฝ่าวิกฤตเยอะแต่มีครั้งหนึ่งที่หนักที่สุดมีปัญหาอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้าค่ะเราพลาดในเรื่องของการตรวจสอบสินค้าเพราะมันขายดีมากจนเราสั่งตลอดเราไม่ได้มาคุมเข้ม
ค่ะ ซึ่งเป็นข่าวทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นข่าวที่ดังมากข่าวหนึ่งเอาล่ะข่าวนั้นจบไปแล้วคุณพลิกสถานการณ์ยังไง
ดัง ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่ในใจนะคะว่ามีอยู่3ทางให้เราเลือกทำ1คือเลิกทำ2คือเปลี่ยนแบรนด์
คือเลิกทำไม่เอาแล้ว
ไม่ทำ
เกษียณแล้ว
เพราะว่าที่มีอยู่ก็คิดว่าไม่ได้เดือดร้อนเพราะเราเคยจนมาก่อนเราก็อยู่แบบนี้ถือว่ามากที่สุดในชีวิตแล้วเราเลิกทำได้เราอยู่ได้
ตอนนั้นมีเงินเก็บแล้วนี่
ค่ะมีค่ะแล้วก็
เปลี่ยนแบรนด์
เปลี่ยนแบรนด์ทำใหม่ล้างหน้าไพ่เปลี่ยนแบรนด์ไป
ก็คือเหล้าเก่าในขวดใหม่
ใช่ค่ะก็คือไม่บอกว่าเราเป็นเจ้าของละอาจจะสร้างคนอื่นมาคือเปลี่ยนแบรนด์ขายไปเลยไม่บอกว่านี่คือเราเจ้าของเราอยู่ข้างหลังหรืออย่างที่3 ทำใหม่
โอ้โห ฮะ
ในแบรนด์เดิมทำให้ดีกว่าเดิมวันนี้มีทางเลือกอยู่3ทางถ้าสมมติว่าปูนิ่มเลิกทำคนก็จะบอกว่าเห็นไหมสิ่งที่ทำมาน่ะนั่นคือฟุกไม่ได้ตั้งใจจริงๆพอมีปัญหาปุ๊บก็ตายทำไม่ได้หนีไปเลยอย่างที่2เปลี่ยนแบรนด์ใครๆก็ทำแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวก็เปลี่ยนแบรนด์ใหม่กลับมาขายเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรให้ดีกว่าเดิมแต่ปูนิ่มเลือกอย่างที่3เพราะปูนิ่มมองว่าสิ่งที่ปูนิ่มพลาดมันแก้ไขได้
หนี ถึงแม้ว่าแบรนด์นี้จะมีรอยแผลเก่า
แผลลึกเลยค่ะ
คุณปูนิ่มก็เอาแบรนด์นี้มาสู้ใหม่
เรามองว่าถ้าเรามีปัญหาตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้นแล้วทำให้ดีที่สุดปูนิ่มทำทุกมาตรฐานที่จะให้ตัวสินค้าเนี่ยออกมาดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าเราไม่ได้น่ากลัวนะ
ก็คือคุณเปลี่ยนสถานการณ์
ใช่
เอา สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมาพลิกให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
เอามาตรฐานมาเป็นบรรทัดฐาน
ใช่ค่ะ
เอาการตลาดซึ่งตอนนี้นี่ใช้ออนไลน์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วมันปรับเปลี่ยนกันตรงไหนคะ
สิ่งแรกที่เราได้จากวิกฤตที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ยคนบอกว่าเนี่ยคือจุดจบของเราแต่ปูนิ่มมองว่านี่แหละเป็นโอกาสทองเพราะมีคนรู้จักฉันทั่วประเทศ
อืม
ถ้าฉันทำมาตรฐานใหม่หรือฉันทำสินค้าให้ดีที่สุดคนรู้จักฉันอยู่แล้วนี่
อืม อืม
มาตรฐานดีฉันดังแน่ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีอีกพวกหนึ่งที่มาพูดจา
ค่ะ เขายังไม่เข้าใจปูนิ่มมองว่าเขาแค่ยังไม่เข้าใจเขายังไม่เคยคุยกับปูนิ่มปูนิ่มก็บอกเขาว่าขอให้โอกาสปูนิ่มทำมาตรฐานใหม่ถ้ามาตรฐานใหม่มีปัญหาปูนิ่มจะแก้ไขแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีแล้วเราก็ทำมาตรฐานให้เหนือกว่าที่เคยทำมา
แล้วทำยังไงคะเหนือกว่ามาตรฐานเดิมอ่ะ
ถ้ามันมีปัญหาที่สินค้าเราก็ควรตรวจสอบให้ถี่ถ้าเราตรวจสอบเองไม่พอเราควรจะหาคนที่เป็นคนกลางตรวจสอบก็คือประกันเรามีประกันสินค้า
อ๋อ ก็คือมีคนมาประกันเป็นบริษัท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นบริษัทนี้นี่เขาก็จะต้องมาตรวจถึงคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นของกระบวนการการผลิตมาจนถึงปลาย
ใช่ค่ะ ตรวจสอบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาจะต้องเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ raw material ตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตว่าสินค้าในแต่ละล็อตในการผลิตมีปัญหาไหม
คุณใช้บริษัทประกันนี้นานเท่าไหร่ล่ะคะ
ตั้งแต่เริ่มทำใหม่เลยค่ะก็คือตั้งแต่มกรา
ก็เกือบจะ8 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
ผลตอบรับดีขึ้นโตขึ้น 40% จากยอดเดิม
ยอดขายมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะคือคนอ่ะเขาว่าเราตอนนั้นอ่ะเพราะเราพลาด
คุณพลาดจริงๆคุณผิดจริงๆคุณยอมรับผิด
เราพลา ดจริงๆค่ะแต่เราทำใหม่เราจะไม่ก้าวพลาดเราก็บอกเขาเลยว่าเราขอโอกาสขอพื้นที่ให้โอกาสเราทำถ้า
แล้วคนก็ให้โอกาสคุณแต่ฟังดูแล้วเนี่ยด้วยยอดขายที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นนี่ก็จะต้องมีคนเก่าด้วยแล้วก็คนใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณชักชวนคนใหม่นี่มาให้โอกาสคุณยังไงอะ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เปิดใจกับเขาว่าสิ่งที่เราพลาดมันคืออะไรเราแก้ใหม่
อ๋อบอกเลย
บอกเลยค่ะ
ใน Facebook ของคุณเนี่ย
ใช่ค่ะว่าเราอ่ะจริงใจนะที่จะทำแบบนี้เราจริงใจที่จะกลับมาแก้ไขเราไม่มีเจตนาหนีเราไม่ทำเรากลับมาแก้ไขคนก็เลยมองว่าเอ้ยเขากลับมาแก้ไขเขาไม่ได้หนีคนก็เลยเริ่มเชื่อใจ ตอนนี้คนก็เชื่อใจมาก
ยอดก็ดีขึ้นรวยก็รวยขึ้นมีรถหลายคันมีเงินทองมหาศาลเลยนะสำหรับอายุของคุณเนี่ยนะ
ดีค่ะ ค่ะ
มีหน้ามีตาในสังคมแต่คุณก็ยังมีความฝันอีกอะทำไมฝันอะไรกันนักหนา
ปูนิ่มมีคนที่ต้องดูแลเยอะเลยค่ะเฉพาะน้องๆในบริษัทก็คือเป็นร้อยชีวิตแล้วก็จะมีแบบตัวแทนอีกหลายพันคนเราก็เลยมองว่าถ้าเราย่ำอยู่กับที่คนพวกนี้เขาก็จะอยู่ไม่ได้เราก็เลยต้องฝันเยอะคิดเยอะทุกครั้งที่จบเดือนปิดยอดว่าเดือนนี้ได้ยอดเท่าไหร่ปูนิ่มจะฉลองว่ายอดเพิ่มเนี่ยอยู่แค่3วัน หลังจากนั้น reset ใหม่ทำใหม่
เอาใหม่หมดเริ่มต้นใหม่หมด
00หมด
แล้วคุณจะขยายตลาดอย่างไรอะในเมื่อตลาดในประเทศไทยก็มีอยู่กระจึกเดียวแล้วคุณต้องการยอดขายให้เพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นน่ะ
ค่ะ
จะเป็นไปได้แค่ไหน
ด้วยความเป็นออนไลน์ค่ะอาจารย์ออนไลน์เนี่ยไปได้ทุกที่ทั่วโลกเราลองทำโมเดลกับประเทศข้างๆบ้านจุด center ขายอยู่ที่ประเทศไทยเพื่อควบคุมจัดส่งที่ประเทศเขาเราลองทำแล้วเรารู้สึกว่า work มากคนไทยเก่งออนไลน์มากคนไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ลงทุนโฆษณาออนไลน์สูงที่สุดในเอเชียเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองว่าประเทศอื่นเขายังทำไม่เป็นเราไปก่อนเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ เราไปก่อนเพราะว่าเรารู้เทคนิคที่คุณปูนิ่มนี่ได้ตักตวงมาจากกลางตลาด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่คุณปูนิ่มก็จะต้องใช้ภาษาของเพื่อนบ้านอ่ะ
เราคุยไม่ได้เราก็หาคนที่ประเทศเขาเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็ให้เขาคุยแต่ใส่ความเป็นปูนิ่มเข้าไป
ค่ะยังไงคุณปูนิ่มก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ของประเทศเพื่อนบ้านแต่ใช้เพื่อนบ้านนั่นแหละเป็นคนขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
work ไหม
ดีมากค่ะตอนแรกๆที่ทำเนี่ยเราส่งจากประเทศไทยไปก็คือเสียค่าไปรษณีย์ไปประมาณบิลละ500ลูกค้ายอมจ่าย
อืม แล้วตอนนี้ทำยังไงคะ
ตอนนี้เราเริ่มขยายเริ่มติดต่อว่าเราจะมีที่ packing ที่ประเทศนั้นเลย
แล้วเรื่องมาตรฐานสินค้านี่เราทำยังไงอะคะ
มาตรฐานสินค้าเนี่ยโรงงานเขาจะดูให้ว่าไปในแต่ละประเทศนี้เขาต้องขออะไรบ้างขออย.ของต่างประเทศถูกเราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องหมดเลย
ถูกต้อง แล้วนั่นคือเหตุผลที่คุณจะต้องมีคนที่ประเทศนั้นๆ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเชื่อมให้คุณ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมอีกคุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จสูงสุดหรือยัง
ตอนแรกที่ทำอ่ะ คือไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ตอนนั้นที่ทำคืออยากได้เงินอยากปลูกบ้านให้แม่เพราะว่าบ้านที่นิ่มอยู่ที่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะอยู่บ้านได้แค่ครึ่งบ้านอีกครึ่งหนึ่งไม่มีเพราะว่าปลวกกินเราแค่อยากจะหาเงินเราต้องทำทุกวิถีทางที่จะหาเงินซ่อมบ้านให้แม่บ้านที่เราอยู่ตั้งแต่เกิด10 กว่าปี
ตอนนี้แม่อยู่ยังไง
ตอนนี้แม่อยู่ที่ในเมืองแล้วค่ะมีบ้านให้อยู่ใหม่บ้านนั้นก็เก็บไว้ให้ระลึกว่าเราเป็นคนปกติเหมือนเดิมนี่แหละวันหนึ่งก็ไปนอนที่นั่นเพราะแม่จะสอนตลอดเลยว่าตราบใดที่เท้าเราแตะพื้นน่ะเราก็เหมือนคนปกติเรายังไม่ได้มีปีกเราบินไม่ได้เพราะฉะนั้นยังเป็นคนปกติทุกอย่าง
คัมภีร์ของความสำเร็จของคุณปูนิ่มนี่คืออะไรคะ
ลงมือทำ
ลงมือทำลงมือปฏิบัติ
หลายคนคิดว่าท้อแท้ชีวิตบ้านไม่ได้เกิดมารวยพ่อแม่ไม่มีสมบัติให้ไม่มีอะไรให้เลยทุกอย่างต้องดิ้นรนเองแต่แวบหนึ่งขึ้นมาเรามาคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้เราก็คือ1สมอง2มือและร่างกาย32ประการเราไม่ได้มีอะไรต่างจากคนที่มีตังค์เราก็แค่ลงมือทำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นทำแล้วเราคิดว่าเนี่ยคือช่องทางของเราแล้วเราทำให้ถึงที่สุดแล้วอย่าหยุดทำจนกว่าพ่อแม่จะสบาย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ